สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องการพยากรณ์กิ่งไผ่พยากรณ์หรือ gingpaihoro นะคะ วันนี้อาจารย์ก็ มีความยินดีจะมาทำไพ่ pick a card นะคะ หลังจากที่ก็ห่างหายไปบ้างนะคะ เพราะอาจารย์ ทำสวนเกษตรควบไปด้วยนะคะแต่ก็ยังรักงานด้านพยากรณ์ก็ยังจะทำต่อไปเรื่อยๆตราบที่ ท่านผู้ชมยังให้กำลังใจอยู่นะคะ ยังติดตามอาจารย์อยู่ก็ขอขอบคุณไว้เป็นอย่างสูงเลยนะคะ ค่ะทุกท่านที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็กรุณา ตั้งจิตเป็นสมาธินะคะ นึกถึงคนคนนั้นที่ท่านผู้ชม รักและคิดถึงก็ได้นะคะว่า ท่านผู้ชมกับเขาคนนั้นจะมีโอกาสกลับมาคบกันไหมนะคะ ในหัวข้อนี้เลยค่ะ นะคะ ซึ่งมีไพ่ให้เลือกนะคะ อันนี้คือชุดที่ 1 ชุดที่ 2 แล้วก็ชุดที่ 3 นะคะ ทำการเลือกได้เลยค่ะ โอเคนะคะ อาจารย์ว่าเลือกกันได้แล้วล่ะนะ อาจารย์เลื่อนชุดที่ 3 ที่ 2 ออกมาก่อน เราจะมาเริ่มดูชุดที่ 1 กันเลยนะคะ ว่าท่านผู้ชมที่เลือกไพ่ชุดที่ 1 ชุด The Wheel เนี่ยนะคะ ว่าท่านกับเขาคนนั้น มีโอกาสมีบุญสัมพันธ์ มีอะไรที่จะได้กลับมาคบ กันหรือเปล่านะคะ อาจารย์จะเปิดไพ่10ใบเซลจิคอร์นะคะ ค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานไปด้วยได้เลยนะคะ อาจารย์จะดึงไพ่เป็นตัวแทนดึงไพ่ เป็นสื่อกลางในการแปลไพ่ให้ท่านผู้ชมนะคะ ได้ไพ่ The Star ได้ไพ่8เหรียญ 6เหรียญนะคะ 9เหรียญ 2ไม้ 9ถ้วย อัศวินดาบ 4เหรียญ 4ถ้วย แล้วก็ The Hermit ค่ะ ถ้าจากหน้าไพ่นะคะ อาจารย์มองไพ่พื้นฐานใบเนี้ยนะคะ เป็นไพ่2ไม้เท้าเป็นลักษณะภาพชายหญิงคู่หนึ่งนะกำลังช่วยกันเหมือนปลูกถั่วแดงก็ได้นะคะกำลังทำหลักให้ถั่วมันเลื้อยขึ้นไป ดูว่ารักใคร่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีมากเลยนะคะ อาจารย์มองอดีตที่ผ่านมาเนี่ย ท่านกับเขาก็รักกันมากมายแหละ มีอะไรก็ support ดูแลต่างคนต่างดูแลซึ่งกันและกัน ช่วยเหลือกันเป็นอย่างดีนะคะ แต่แล้วมันอาจจะมีวิบากกรรมที่ทำให้ความเหินห่างเกิดขึ้นการพลัดพรากไม่ว่าจะนะคะ The Hermit อัศวินดาบอยู่ที่ตำแหน่งปัญหานะคะ อาจจะอยู่ไกลกันเพราะระยะทาง นะคะอยู่คนละจังหวัดหรือคนละประเทศหรือบางคนนู่นเลยอยู่อเมริกาก็มีนะคะ ก็ประมาณนั้นเลยนะคะ แต่ด้วยใจตำแหน่งใจท่านผู้ชมเป็นไพ่ สี่ถ้วยค่ะ ไพ่ใบนี้เป็นลักษณะของการ คิดถึงอย่างมากมายกำลังคุ้นคิดนะคะว่าจะทำยังไง ดวงชะตาเรากับเขาเนี่ย มีความเป็นไปได้แค่ไหนในการที่จะต้องกลับมาได้เจอ นะได้พูดได้คุยมาเริ่มต้นความสัมพันธ์กันใหม่นะคะเป็นภาพ ผู้หญิงนั่งอยู่กับ สัตว์เลี้ยงเป็นแมวนะคะแล้วฝนกำลังตกก็ติดอยู่ในบ้านออกมาไม่ได้แต่นั่นแหละค่ะฝนตกก็ย่อมมีวันหยุดใช่ไหมคะมันคงไม่ได้ตลอดไปแล้วค่ะนะคะเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ท่านกับ คนคนนี้ก็อาจจะติดปัญหาเหมือนฝนตกอยู่นี่แหละนะแต่อาจารย์มองมีทางออกมีโอกาสอย่างมากอยู่นะคะ เพราะว่าไพ่ตำแหน่งอนาคตยังเป็น9ถ้วยกับ6เหรียญนะอาจารย์จะพูดเสมอในคลิปนะหมายเลข6ทุกใบเนี่ยคือการ return นะคะการปรับความเข้าใจ9ถ้วยเป็นความรักและเป็นไพ่ความรักที่มีความสุขอยู่นะคะไพ่ใบนี้ นะคะเป็นการเปิดตัวกับเพื่อนกับสังคมเฮฮาปาร์ตี้มีการเฉลิมฉลอง6เหรียญนะคะมีการแจกจ่ายเงินก็แปลว่าให้ความรักให้ความเอื้ออาทร นะคะเพราะฉะนั้นโอกาสที่ท่านผู้ชมกับเขาคนนี้ จะ return กลับมาคบกันเนี่ยค่อนข้างสูงต่อให้สภาวะปัจจุบันค่อนข้างนิ่งนี่คือแถวปัจจุบันนะคะ เป็นไพ่สี่เหรียญเป็นคนนั่งนิ่งๆแบบนี้อาจารย์มองว่าเขาก็คงจะคิดถึงท่านผู้ชมไม่แพ้ท่านผู้ชมหรอกเขาอาจจะมุ่งมั่นกับงานกับภาระหน้าที่การสร้างอนาคตการที่เขาหวัง ความสำเร็จนะคะการที่จะใช้ชีวิตคู่กับใครเขาก็ต้องการสร้างตัวเองให้มั่นคง เพื่อคนที่จะเข้ามาใช้ชีวิตกับเขาเนี่ยไม่เดือดร้อนเขาดูแลได้นั่นคือเป็นสิ่งที่คนคนนี้เขาคิดเขาอาจจะเคยบอกท่านผู้ชมด้วยซ้ำนะคะเพราะอาจารย์มองไพ่ center ท่านเป็น Star เป็นไพ่ที่ น้ำฝนที่หล่นจากฟากฟ้านะคะกำลังโปรยปราย หลั่งลงในมือของท่านนะคะที่เหมือนกับการขอพรนะไพ่ใบนี้ การขอพรกับจักรวาลกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับเบื้องบนนะให้ประทานความรักความสดชื่นความชุ่มฉ่ำ เข้ามาในหัวใจ ที่ท่านผู้ชมรออยู่รอเขาอยู่รอความรักรอการกลับมาที่จะมีความสุขร่วมกันนะคะไพ่สองใบจะแทนตัวท่านกับเขานะคะ เป็นไพ่ผู้หญิงที่ สะสวยนะคะ เป็นภาพผู้ชายที่ ดูแล้ว แมนแล้วก็ หน้าตายิ้มแย้มแบบมีความสุข เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็คิดว่าท่านกับเขาย่อมมีโอกาสที่จะได้มีบุญสัมพันธ์นะคะกลับมาได้เจอกันได้ครองรักกัน เริ่มต้นความสัมพันธ์กันใหม่ได้อีกอย่างแน่นอนนะคะจากไพ่แสดงว่าบุญท่านกับบุญเขา ยังมีพลังบุญ พลังศีลเสมอกันอยู่นะคะแม้ว่าจะเจออุปสรรคอะไรที่ ขวางกั้นอยู่ก็แล้วแต่นะคะในที่สุดแล้ว อุปสรรคนั้น ก็ย่อมแพ้ ทาง ความรักของท่านกับเขานะคะไม่ว่าความรักนี้จะอยู่ในชายชายหญิงหญิงหรือหญิงชาย ก็ได้นะคะความรักไม่จำกัด ในลักษณะที่อาจารย์พูดไปใครที่เข้ามาก็คิดไปตามนะคะว่าความรักของท่านเป็นแบบไหนนะคะสุดท้ายแล้ว ก็จะได้สมหวังนั่นแหละค่ะเพราะไพ่อนาคต นะคะเป็น9ถ้วยกับ6เหรียญนั่นเองนะคะอาจารย์ก็ ขออวยพรนะให้ท่านผู้ชมที่เลือกกองที่1จงประสบความสำเร็จในความรักเหมือนที่ไพ่ขึ้นมา แบบนี้นะคะ โอเคนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะต่อไปเราจะมา พยากรณ์ กองที่2นะคะ ท่านผู้ชมอธิษฐานจิตไปด้วยได้นะคะท่านได้2เหรียญ The Hangman 10เหรียญ ราชินีเหรียญ 6เหรียญ Wheel of Fortune The Tower 2ถ้วย Emperor 7ถ้วย ไพ่ก็อนาคตดีอยู่เหมือนกันนะคะถึงแม้ว่าจะมีตำแหน่งปัญหาอยู่บ้างนะคะ สำหรับท่านผู้ชมที่เลือกไพ่กองที่2เนี่ยนะคะ ปัญหาก็คือไพ่ The Tower นี่แหละค่ะอยู่ตำแหน่งปัญหาตำแหน่งที่7นะคะ คือการจบแบบกระทันหันเหมือนสายฟ้าฟาดลงมาเลยนะคะไพ่ใบนี้นะคะ มันไม่คาดคิดคาดฝันว่าจะเกิดในความรัก ของท่านนะที่ เคยดีต่อกันพื้นฐานเป็น6เหรียญนะคบหากันมานานดูใจกันมานานยืดเยื้อมานานแล้วล่ะไพ่ The Hangman นะคะแต่แล้วมันอาจจะมีปัญหาทำให้ความสัมพันธ์ขาดสะบั้นลงไป นะคะ ในหัวข้อของเราก็มองว่า ท่านผู้ชมกับเขาจะมีโอกาสกลับมาไหมนะคะ อาจารย์มองไพ่อนาคตออกมาดีนะ นะคะออกมาดีโดยเฉพาะมี Wheel of Fortune เนี่ย ก็ต้องบอกว่า The Wheel คือกงล้อที่มีการหมุน ขึ้นแล้วก็หมุนลงดวงชะตาคนก็เหมือนกันนั่นแหละค่ะ ถ้าหมุนไปในทางที่ดีไพ่ก็จะขยายด้วยไพ่ที่ดีนะคะ ปรากฏว่าก็หมุนไปในทางที่ดีแหละค่ะ เพราะไพ่ขยายด้วยไพ่10เหรียญ ไพ่10เหรียญชุดนี้จะมีกุญแจนะคะ ไขหีบเงินนะ ไขหีบเงินโชว์เงิน ก็แปลว่าการเปิดใจ ความฝันนะคะ ไพ่7ถ้วย ความฝันความที่ท่านกับเขาอาจจะเคยฝัน เคยมีสร้างอนาคต ร่วมฝันด้วยกันน่ะนะคะ สิ่งนั้นยังมีโอกาสกลับมา ไม่ว่าเขาจะเป็นใครนะคะ The Emperor เป็นชาวต่างชาติ หรือมีอาชีพเป็นวิศวกร ช่างทหารตำรวจ หรือถ้าท่านเป็นชายมาดู Emperor ก็จะเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างมีอิทธิพล หรือเป็นลูก ผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีอิทธิพลก็ได้ เป็นคนสังคมชั้นสูงก็ได้นะคะ โดยเฉพาะขึ้นราชินีเหรียญด้วย เธอค่อนข้างสวยงามและ perfect สำหรับท่านผู้ชม ถึงแม้ท่านผู้ชมจะมองว่า2เหรียญท่านผู้ชม อาจจะเหลื่อมล้ำกันทางสังคมทางฐานะ แต่อาจารย์มองว่า ถ้าเรามีความมุ่งมั่นนะคะ The Hangman เนี่ย การรักใครรักจริงรักแบบไม่ยอมแพ้กับโชคชะตา ท่านผู้ชมย่อมสามารถที่จะไขว่คว้า สิ่งที่ เราหมายปอง นะคะ จะสมหวังได้อย่างแน่นอนนะคะ เพราะมีไพ่2ถ้วย ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่สวยงามมากนะคะ เป็นภาพ ชายกับหญิงนะคะ มีรูปอยู่ในแก้วน้ำ มือไขว้กัน และอยู่มีกำไลห้อยอยู่ที่ข้อมือ ทั้งคู่เลยนะคะ เป็นรูปหัวใจสีชมพู นะ เพราะฉะนั้น และฉากหลังเป็นรูปภาพ ดาววีนัส ซึ่งเป็นดาวศุกร์ ดาวแห่งความรักนะคะ อยู่ฉากหลังด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์เลยมองว่า ไพ่สวยสวยงาม อนาคตย่อมจะสวยงาม อาจารย์มองจริงท่านเหมือนคู่กัน เหมือนท่านก็อาจจะพอรู้ไปในว่า เหมือนเป็นคู่ในอดีตชาติกันมาก่อนก็ได้นะไพ่ The Wheel นะคะ ในที่สุดแล้วท่านก็จะสมหวังในความรัก ในสิ่งที่ใฝ่ฝันกันได้อย่างแน่นอน ถึงแม้ว่าจะเลิกกันไปห่างหายกันไป โอกาสที่จะกลับมาเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอน อย่ายอมแพ้นะคะ จงพยายามและสู้ต่อไปกับอุปสรรคปัญหา สักวันท่านจะต้องสำเร็จผลในเรื่องของความรักได้อย่างแน่นอนนะคะ โอเคนะคะ ก็จบการพยากรณ์กองที่2นะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมประสบความสำเร็จ ตามไพ่ที่เปิดขึ้นมาด้วยนะคะ ค่ะ เรามาต่อด้วยชุดที่3เลยนะคะ ค่ะ ท่านผู้ชมที่เลือกชุดที่3นะคะ จะอธิษฐานจิต ไปด้วยพร้อมๆกับอาจารย์ขณะสับไพ่ก็ได้นะคะ ค่ะ เรามาดูเลยเหตุการณ์ความรักของท่านผู้ชมจะเป็นยังไงนะ ท่านกับเขามีโอกาสกลับมาคบกันไหม ได้ไพ่10เหรียญ ได้ไพ่4ดาบ ได้ไพ่9ถ้วย ได้ไพ่3เหรียญ ได้ไพ่ราชินีเหรียญ ได้ไพ่อัศวินถ้วย ได้ไพ่2ถ้วย ได้ไพ่1ดาบ ได้ไพ่7ถ้วย ได้ไพ่4เหรียญนะคะ สำหรับ มองภาพรวมไพ่นี้ก็ค่อนข้างจะเป็นประเด็นนิดนึงนะคะว่า คือมองอย่างท่านผู้ชมกับเขาคนนี้ก็รักกันมากนะ แต่เป็นความรักที่ค่อนข้างจะ ไม่ได้ครอบครอง อาจารย์มองคนคนนี้เขาอาจจะมีสายใยสัมพันธ์กับ สิ่งเดิมๆ เขามีคนของเขาอยู่แล้ว นะคะ ต่อให้เขา อาจจะมีปัญหากับคนของเขา อาจจะเหมือนเลิกกันไป แต่เขาก็กลับไป อยู่กับคนของเขาอีกนะคะ เพราะฉะนั้น ณ ตอนนี้ความสัมพันธ์ กับ ท่านที่เลือกกองที่3ก็อาจจะเหินห่างกัน นะคะ แต่ไม่ได้แปลว่าเลิกเนาะ ราชินีเหรียญ ไพ่พื้นฐานดวงชะตา ท่านยังรักยังเห็นเขามีค่า หรือทั้งท่านและเขาแหละก็ยังรักกันอยู่มากมายนะคะ เห็นไพ่2ถ้วยนะคะ การคิดถึงรูปราชินีเหรียญ การกอดเงิน ก็คือกอดความรักไว้แนบอกแนบใจ การส่งใจถึงกันนะคะ ท่านกับเขายังรักกันมาก แค่ท่านกับเขาเจอกันช้าไปเนาะในดวงน่ะ นะคะ 3เหรียญ 10เหรียญ เป็นรักซ้อน 9ถ้วยด้วย กลายเป็นรักซ้อนรักสามเศร้า รักที่ไม่อาจจะครอบครอง ได้ ใจแต่ไม่ได้ตัวมาครอบครองนะคะสำหรับชุดนี้ แต่ถ้าถามว่ามีโอกาสจะมาคบกันไหม คบค่ะ กลับมาแน่นอนเพราะมีอัศวินถ้วยกับ9ถ้วยอยู่ตำแหน่งอนาคต นะคะ แต่ท่านต้องรักตัวเองให้มากๆไพ่สี่เหรียญ ถ้าท่านผู้ชมที่เลือกกองที่3ยอมรับสภาวะของการ ที่เรา อาจจะ ห่างๆกันบ้างนานๆทีเป็นความสัมพันธ์ที่ เหมือนกับนานๆครั้งเจอกัน7ถ้วยเป็นความ เขาเรียกว่าอาจจะเป็นความรักแบบกินอุดมคตินะอาจารย์มองไพ่ชุดนี้ นะคะ1ดาบแม้ว่า ท่านจะต้องการเป็นหนึ่งแต่ท่านก็เหมือนไม่ได้อยากจะยื้อแย่งอ่ะอาจารย์มองภาพรวมอ่ะ ถ้าเขามีใครของเขาอยู่แล้ว ท่านก็ไม่ไปก้าวก่ายหรอกค่ะ ท่านก็ ให้ เขายังคงมีคนของเขาต่อไป เหมือนในนิยายแต่ก็เป็นชีวิตจริงของคนได้ เหมือนเกิดมาเพื่อที่จะ เป็นที่รัก ซึ่งกันและกันเป็นความรัก แบบ อิงนิยายหรืออุดมคติจริงๆนะ เป็นความรักที่แบบ เสียสละ ไม่ถือครองไม่ยึดครอง ขอแค่ ความรักความเข้าใจ ขอแค่มีน้ำใจ ให้ท่านบ้าง ท่านก็สุขใจแล้วอ่ะ นะคะ ดูบางครั้งท่านก็เศร้าบางครั้งท่านก็เหงา แต่ท่านก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรมากมายเลยอ่ะ ไม่มีความที่จะยื้อแย่งในดวงเลยนะคะต้องชมน้ำใจเลยนะคะเป็นความรักที่เสียสละที่ยิ่งใหญ่จริงๆบางครั้งมันพูดไม่ได้หรอกค่ะอาจารย์เข้าใจนะ ความรักมันเป็นวาระกรรมของแต่ละคนที่มาเจอกัน นะคะ ถ้ามันจะต้องเป็นอย่างนี้ก็ต้องปล่อยให้มันเป็นไปเนาะ การกลับมาได้คบกันได้คบแต่ไม่ได้ครอบครองเนาะ โอเคนะคะนี่ก็คือท่านผู้ชมที่เลือกชุดที่3นะคะ อาจารย์ก็ขออวยพรอย่างน้อยก็ขอให้ท่านมีความสุข นะคะ ขอให้อยู่กับตัวเองให้เป็นรักตัวเองให้เป็นนะ โอเคนะคะขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามา รับชมรับฟังคลิปของอาจารย์ถึงแม้ว่าบางดวงอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้ฟังเพื่อความผ่อนคลายนะคะบางครั้งปัญหาเราก็ไปปรึกษาใครไม่ได้ การฟังคลิปเนี่ยมันจะช่วยผ่อนคลายได้จริงๆนะคะลองดูนะคะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ